แห่ยินดีสนั่นวงการ เลดี้ปราง เซย์เยส ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้ว ควงคู่บินลัดฟ้าไปสวีทไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว นางเอกสาวปรางค์ กัญญ์ณรัณ และแฟนหนุ่มแรปเปอร์โต้ง ทูพี และล่าสุดคนบันเทิงและเหล่าแฟนๆ แห่ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เพราะงานนี้เลดี้ปรางเซย์เยสหลังจากที่หนุ่มโต้งคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน